สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอธิบายวิธีใช้งานแผงคอนโทรล เอ็ม พี ซี Cool ขั้นแรกนะครับ เมื่อสตาร์ทรถแล้วให้กดปุ่มสีเขียว ระบบก็จะทำงาน หากต้องการปรับอุณหภูมิ กดปุ่มเซตค้างไว้ ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ จนเมื่อตัว C บนหน้าจอขวาบนกระพริบ ให้ปรับอุณหภูมิขึ้นลงด้วย สอง ปุ่มด้านขวาเมื่อได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้ว กดเซตอีกครั้ง ระบบก็จะทำงานไปตามอุณหภูมิที่ตั้งไว้นะครับ ต่อไปหากต้องการจะละลายน้ำแข็งทันที ให้กดปุ่มสีเหลือง ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้กดอะไร จะมีการละลายน้ำแข็งให้อัตโนมัติ ต่อไปนะครับ ถ้าต้องการเปิดไฟหน้าตู้นะครับ ให้กดปุ่มสีแดงครับ และถ้าต้องการเปิดไฟภายในตู้นะครับ ให้กดปุ่มสีเขียว